ครับวันนี้มาดูพระ กุ สุโขทัย เพชรบูรณ์ นะครับ มีสุโขทัยมีเพชรบูรณ์ มีกำแพงด้วยแต่กำแพงเป็น เนื้อว่านหน้าทองคำ นะครับ กำแพงเป็นเนื้อว่านหน้าทองคำกวดพระแก้ว เดี๋ยววันนี้จะดู ให้ดูนางฮะ นางเขาพนมเพลิง เป็นนาง หนาตะกวนบัวสองชั้นนะ นี่ นางหนาตะกวนบัวสองชั้นกูเขาพนมเพลิงครับ องค์นี้สวยแชมป์เลย ตรงนี้สวยแชมป์เลยเนี่ย พระดูง่ายๆ เป็นพระหนังปางมารวิชัยหนังบน ยุบัวฐานบัวเล็บช้างนะ ศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์เลย ไม่มีขึ้นกู้ไหนนะฮะ นอกจากสุโขทัยแล้วไม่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 มีขึ้นกู้ไหนนะฮะ มีขึ้นที่สุโขทัยที่เดียว นี่เป็นนางหนาตะกวนเนี่ย พระสวยๆพระแชมป์นะ พระสวยๆแชมป์เลย แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวมีองค์ต่อไปมานำเสนอต่อ นะครับ นี่ ดูอีกเยอะ